สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจจะมารีวิวกล้องรุ่นใหม่นะครับ กล้อง WiFi เก้าเก้าแปด ไอ พี นะครับ เป็นกล้องที่มีความคมชัด สองล้านพิกเซลนะครับ หมุนได้ติดภายนอกได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะเป็นทรงโดมนะครับ สวยงามมากนะครับ จะมีสีขาวและสีดำตัดกันนะครับ ดูดูล้ำมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกล้องที่สามารถติดตั้งภายนอกได้ สั่งหมุนได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันหมุนตามอัตโนมัติอีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูในการติดตั้งกล้องนะครับ ผมได้ติดตั้งกล้องยึดกล้องไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ดูสมจริงนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวอะแดปเตอร์นี้นะครับ เสียบกับปลั๊กนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับที่กล้องนะครับ เสียบอะแดปเตอร์แล้วก็ เสียบเสียบที่รูนี้นะครับ มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ เราใช้เส้นเดียวนะครับ เส้นเดียวนะครับ อันนี้เส้นต่อแลนนะครับ ส่วนนี้สายนี้ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็รอกล้องรอสักครู่นะครับ รอกล้องหมุนนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เรามาที่โทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เราก็มาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านก่อนนะครับ Wi-Fi บ้านเราใช้ที่ สองจุดสี่ จี นะครับ ห้ามใช้ ห้า จี นะครับ เพราะระยะการส่งมันสั้นกว่าครับ สองจุดสี่ จี ก็จะมีต่อท้ายนะครับ หรือเจอบางที่ไม่มี สองจุดสี่ จี ก็อาจจะเป็น สอง จี หรือที่ไม่ใช่ลงท้ายด้วย ห้า จี นะครับ ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็โหลดที่ Play Store นะครับ โหลดแอป เค พี
Device start up.
WiFi Cam นะครับ กดเปิดครับ เปิดแอปมาแล้วนะครับ ก็จะมี
Please configure Wi-Fi.
ขึ้นหน้าลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนอย่างง่ายที่อีเมล Line Facebook นะครับ ผมลงที่ Line นะครับ ง่ายที่สุด กดตกลงยืนยันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมได้ทำการโหลดโหลดกล้องอยู่หลายตัวนะครับ เห็นไหมครับ โหลดได้เยอะมากเลยนะครับ
Please configure Wi-Fi.
แอปนี้ดูพร้อมกันได้สี่กล้องนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะได้ยินเสียงกล้องร้องว่า Please connect Wi-Fi ตอนนี้คือพร้อมทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็มากดบวกมุมขวาบนนะครับ เลือกเมนูที่สองนะครับ Smart Config
Make sure the device is plugged in and powered on.
Please configure Wi-Fi.
ขั้นตอนนี้กดขั้นตอนต่อไป แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi บ้านนะครับของเรา ครับ แล้วกดเริ่มกำหนดนะครับ
Please configure Wi-Fi. Configuration information received. Wi-Fi connecting.
ตอนนี้กล้องก็ทำการรับค่านะครับ รอสักครู่
Successful connection. Welcome. T S card detecting normal.
เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เจอสัญญาณก็จะขึ้นหน้านี้นะครับเราก็ทำการกดนี่นะครับ กดกำหนดนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผูกอุปกรณ์นะครับ ผมตั้งอย่างง่ายนะครับ หนึ่งถึงหก สองบรรทัดนะครับตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องจำได้นะครับกดกำหนด ครับมันจะขึ้นว่าผูกผูกแล้วนะครับต่อมาเราก็ทำการตั้งค่านะครับ มาตั้งเวลาก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ Synchronize นะครับเวลาในโทรศัพท์ กดกำหนดนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าวิดีโอนะครับ อ่าเรามากดตั้งเป็น HD นะครับเอาชัดๆไปเลยนะครับแล้วก็กดเลือกทั้งวันนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็มากด play ได้เลยนะครับ ครับง่ายๆครับเรียบร้อยตัวนี้ติดแล้วนะครับเราสามารถสั่งหมุนได้นะครับจากกล้องนะครับจากแอปเลย ครับจะให้กล้องมันหมุนนะครับ สั่งแพนได้นะครับ ตอนนี้กล้องกำลังแพนอยู่นะครับ ครับกล้องกำลังแพนอยู่ หันไปทางนู้นนะครับ จะให้แหงนขึ้นก็กดได้นะครับก้มลงก็กดได้ ครับ โอเคก็กล้องสามารถกดพูดคุยได้นะครับกด กดตรงนี้นะครับ กดถือเพื่อพูดนะครับกดค้างสวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ครับสัญญาณมันใกล้นะครับมันก็จะหวีดนะครับ แล้วก็สามารถฟังเสียงรอบข้างได้นะครับ แล้วกล้องตัวนี้นะครับสามารถสั่งเปิดไฟได้ตรงนี้นะครับ กดเปิดไฟ นี่ครับ เพราะถ้ามืดหรือว่าเราต้องการให้ตรงนั้นมันสว่างนะครับเพื่อให้เห็นเป็นสีก็สั่งเปิดไฟที่นี่ได้เลยนะครับจากมือถือนะครับสีหลอดนะครับสว่างมากครับสั่งปิดกดตรงนี้นะครับ กดลงบนครับ ครับผม แล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถสั่งหมุนตามอัตโนมัติได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดู มาที่การตั้งค่านะครับของที่กล่องกล้องตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่การตั้งค่าอัจฉริยะ นะครับกดตรงนี้นะครับ เปิด การติดตามมือถือเปิดนะครับกดกำหนด นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวดูกล้องนะครับ ก็จะแพนมาตามมือผมเลยนะครับ ครับผม โอเคครับผม ถ้าเราจะปิดนะครับก็ กดตรงนี้ครับ การตั้งค่าเหมือนเดิม ไปที่ตั้งค่าอัจฉริยะนะครับ แล้วก็มาปิดตรงนี้นะครับ การติดตามมือถือกดกำหนด กล้องก็จะหมุนไปนะครับ สมมุติถ้าเราต้องการดูย้อนหลังนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็มากดที่นี้นะครับ เล่นกลับ มันจะมีข้อมูลอยู่นะครับ นี่ครับ เราสามารถกดได้เลย
เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จนะครับ
อันนี้ภาพก็จะบันทึกและเสียงภาพและเสียงเนี่ยนะครับ
เจอสัญญาณก็จะแจ้งนะครับเราก็ทำการ กดนี้นะครับ
ครับ ได้ยินทั้งภาพทั้งเสียงเลยครับ
กดกำหนดนะครับ
ชัดมาก
ก็ตั้งทางอุปกรณ์
นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ จะดาวน์โหลดลงมือถือก็กดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมือถือเสร็จตรงนี้ปุ๊บ เราก็สามารถแชร์ออกไปข้างนอกได้เลยนะครับ เป็นข้อมูลได้เลยนะฮะ ที่เราต้องการ อ่า ถ้าใน iPhone มันจะ มันจะอยู่ในอัลบั้มเลยนะครับ จะเป็นอัลบั้มเลย นะครับ โอเค ครับผม แล้วก็อีกฟังก์ชันนะครับ ที่โดดเด่นมากนะครับ คือฟังก์ชันแจ้งเตือนการขโมยนะครับ คือกล้องตัวนี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่านะครับ ก็จะสามารถแจ้งเตือนมาได้นะครับ ว่าใครบุกรุกมานะครับ โดยที่จะส่งมาที่มือถือของเรานะครับ ที่การติดตั้งนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวทำให้ดู มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่าการปลุกนะครับ มากดเปิดนะครับ แล้วก็เปิดเสียงปลุกด้วยนะครับ กำหนดเรียบร้อยครับ ครับ เมื่อมีคนผ่านหน้ากล้องนะครับ ผมจะใช้มือผ่านทันนะ ปัดแทน นี่ครับ กล้องก็จะส่งภาพและเสียงมาทันทีนะครับ พร้อมเสียงเตือนที่ตัวกล้องนะครับ ทันทีนะครับ เราสามารถกดเพลย์ดูได้นะครับ ว่ามีเหตุการณ์อะไรนะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเราปิดก็กดป้องกันนะครับ แล้วก็กดไม่มีการป้องกันนะครับ ข้อมูลตรงนี้ครับ จะอยู่ในข่าวนี้นะครับ จะมีภาพเก็บไว้นะครับ ถ้าเราดูไม่ทันเมื่อกี้ นะครับ จะมีวันเวลาขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเก็บอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์กลางนะครับ สามวันนะครับ โอเคครับ ตรงนี้มันจะลบไปเองเนาะ สามวันจะเก็บเองในเซิร์ฟเวอร์กลางนะครับ ก็ฟังก์ชันหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ